สวัสดีครับ นี่มาทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่ ต้มยำกุ้งครับ แซ่บๆเลยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆโตๆนะครับ นี่โอ้โห นี่ ต้มอ่อมปลานิล ต้มอ่อมปลานิลนะครับ ชิ้นโตๆเลย นี่ต้มเป็นเนี่ยจะมีเห็ดนะเห็ดฟางเนาะ เห็ดฟางเนี่ยใส่เห็ดฟางด้วยนะครับ ครบหมดเลยนี่ จะมีต้มสองอย่างวันนี้ <laughs> ต้มยำกุ้งกับ ต้มอ่อมปลานิล ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ โอ้น่าทานมากเลยนะครับ กุ้งสักตัวเนาะลองชิมดูที่ นี่นะครับ กุ้งสักตัว กุ้งกุ้งกุ้ง อ้าว กุ้งกุ้ง นี่นะครับ แซ่บๆเลยครับ อร่อยมากครับ ข้าวเหนียว <laughs> ต้มปลา ต้มปลานิล กินดูหน่อยดิ นิดหนึ่ง <laughs> นี่นะครับ โอ้เยี่ยมเลย แซ่บๆเลย ซดน้ำสักหน่อยดิ <laughs> ซดน้ำนิดหนึ่ง นี่ครับ ตามด้วยข้าวเหนียว จ้ำลงไปเลย น่าทานมาก มาเลยครับนะครับ <laughs> มาทานด้วยกันนะครับ โอ้ นี่ มีปลาเผาด้วยเหรอโอ้เมี่ยงปลาเผา นี่ มีชุดเมี่ยงปลาเผาด้วย มามามาครับมาครับมาทานด้วยกันนะครับเด้อ โอ้วันนี้แซ่บแน่นอนเลยครับมีครบหมดทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> โอ้ น้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาครับ น้ำจิ้ม เมี่ยงปลาเผา มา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  มาทานด้วยกันนะครับ ครบหมดครบชุดเลยหนึ่งชุดเลยเนี่ยเมี่ยงปลาเผานี่โอ้ผักเยอะแยะไปหมดเลยครับ ใครหิวก็มาด้วยกันนะครับมาทานด้วยกันนะครับ ปลาปลาปลา ชอบมาก นี่ ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ